ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ตัวนี้ก็เป็น Benz E สองร้อย kompresssor แอร์เย็นไม่ค่อยดีครับแอร์เย็นไม่ดี แอร์เย็นไม่ดีครับ control valve control valve สูงนะครับ control valve สูง control valve สูงครับ ฟิลเตอร์ control valve สูง Benz W สองหนึ่งศูนย์ ฟิลเตอร์เป็นยังไงบ้างโอ้โห ตันแบบสนิทเลยครับ โอ้ยตันแบบสนิทเลย โอ้ตันแบบสนิทเลยครับตันแบบสนิทเลย ตันแบบอึดเลยนะครับโอ้ อันนี้เย็นไม่ดีครับคันนี้เย็นไม่ดีครับ control valve มันสูง เย็นช้าเย็นไม่ดีด้วยครับ เวลาเย็นก็เย็นเวลาไม่เย็นก็ จืดชืดเลย เย็นช้าเย็นไม่ดีครับตัวนี้คันนี้ อ่าเดี๋ยว ลองวัดอุณหภูมิดูครับดูครับ ตอนนี้ก็ได้ สิบห้าองศากับยี่สิบองศาครับที่วัดอุณหภูมิ ขณะที่มาตอนนี้นะครับ อ่าคือเย็นขนาดนี้ก็ถือว่าเย็นไม่ดีครับ รถรุ่นนี้ต้องลงเลขตัวเดียวครับ นี่สิบห้าองศา สิบห้าองศา สิบห้าองศากับยี่สิบองศาโอเคได้ทำการแก้ไขแล้วครับรถคันนี้วิ่งไปสองแสน หกหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลครับ สองแสนกว่าแล้วครับ คือแอร์ปัญหาแอร์คือแอร์เย็นไม่ดีครับ โอเค กระปุกน้ำไม่มีน้ำมาเลยนะครับ แห้งแกก กระปุกน้ำแห้งแกกเลยครับไม่มีน้ำเลยนะครับ ผมสงสัยว่า ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่มีน้ำมา ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำมาครับ สงสัยเอ๊ะทำไม มันเบาๆ ก็เลยเปิดตัวนี้ดูก็ไม่มีน้ำนะครับ ครับเปิดตัวนี้ดูก็ไม่มีน้ำ แล้วผมจะได้ นี่ถูกได้นะครับ น้ำไม่มีมาครับ โอเค ลงมือถอดแล้วครับจะลงมือถอดแล้วครับ ตัวนี้แตกมานะครับนี่แตกมาเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ไขให้ครับเดี๋ยวแก้ไขให้ แตกมาเดี๋ยวแก้ไขให้ครับ อันนี้ไม่แตกครับ นี่ก็แตกมานะครับตัวนี้ก็แตกมา อันนี้ก็ข้างนี้ก็แตกนะครับข้างนี้ก็แตก นี่ยังไม่ถอดนะครับ มันแตกแล้วครับก็ บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอะไรไม่ดีเราก็ต้องตรวจสอบดูก่อน นะครับ โอเคทำการถอดกันครับ ทีนี้ก็คงจะล้างแผง เปลี่ยนไดเออร์นะครับกระปุกน้ำถอดไปแล้วครับ ถ้าถอดคอมเปลี่ยน control valve ใหม่ ตรงนี้ค่อยถอดนี้ออกไม่ค่อยโล่งดูดูโล่งๆหน่อยครับ ถอดกระปุกน้ำออกค่อยโล่งๆธรรมดาไม่ค่อยถอดครับกระปุกน้ำมันจะแข็งท่อจะแข็ง แต่ตัวนี้มาท่อไอ้น้ำไม่มีโอ้ข้างล่างมันหักนะครับ ตัวท่อล้างมันหัก นะครับ ท่อข้างล่างมันหัก ท่อข้างล่างมันหักครับ ท่อน้ำมันหักข้างล่างนู่นนะมันถึงไม่มีน้ำมาข้างล่างนู่นนะ ข้างล่างท่อน้ำหักครับท่อน้ำ โอ้ด้านล่าง ด้านล่างเขารัดอะไรมาไม่รู้ ใช้ cable tie รัดมาเต็มเลยครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ขายึดนี่ไม่ได้ยึดนะครับ ขายึดนี่ไม่ได้ยึดนะครับใช้ cable tie รัด มากับท่อแอร์นะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับเนี่ย ฝั่งนู้นมีเปล่าเนี่ย ฝั่งนี้ ใช้ cable tie รัด แล้วรออะไรขึ้นรออะไรอยู่ ฝั่งนี้ยึดน็อตได้ครับ ฝั่งนี้ยึดยึดได้ แต่ยังยังใช้ cable tie รัดอยู่ โอ้ โอ้ ยังใช้ cable tie รัดอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ยังใช้ cable tie รัด แต่ฝั่งนี้ยึดได้ครับแต่ฝั่งนู้น ใช้ cable tie รัดไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ว้าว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  มีรถชนมานะครับแผงยับยุยี่หมดครับ แต่ข้างล่างก็แตกหมดตัวอินตรงอินเตอร์แตกหมดแล้วครับ ใช้ cable tie รัดมาก็เห็น cable tie นะครับ นี่ cable tie รัดมาอย่างเดียวเลยแล้วแผงก็ ครับ แผงยับเข้าไปข้างในเลยครับแผง มันเสียรูปเสียทรงเสียทรงไปแล้ว โอ้ my god แผงชน ชนมาจนท่อมันบิดหมดแล้วครับ มันบิดมันเบี้ยวหมดเลยนะงอ งอหมดแล้วครับมันบิดมันเบี้ยวมัน หักหมดแล้วครับ มันหักหมดแล้วครับเนี่ย ไม่น่าละมันถึงมีปัญหาครับเนี่ย ตรงนี้ครับมันงอไปหมดเลยนะ ตัวนี้ก็ งอ นะครับตัวนี้ก็งอข้างในนี้ก็โดนชนมางอนะครับ แล้วอย่างหนึ่ง แผง รั่วด้วยแบบไม่รู้ครับเนี่ย เขาใช้ cable tie รัดมาเต็มเลยครับ รัดมาตัวนี้ <laughs> อินเตอร์ เพราะมันต้องถอดอินเตอร์ออกด้วยเพราะว่าถอดแผงมันติด ติดหัวสายครับมันติดหัวสายนี่แตกไปแล้วครับตัวนี้ก็แตก ฝั่งนี้ก็ เกือบแตกแล้วครับ มาแค่นี้เองนะ เอามาแค่นี้ เข้ามือเล่เข้าลูกรอก ตัวนี้คือแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ครับ ที่เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์เพราะอะไรเพราะตัวนี้ รถเขาไปชนมาครับคอมัน บี้ไปแล้วครับคอมันบี้ไปแล้ว คอมันบี้มันคอมันหักไปแล้วครับคอหักคอบี้ไปแล้ว เลยต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ คอมันหักนะครับเลย หักบนนี้แล้วก็นี่ก็งอ ตัวนี้บี้ไปแล้วครับตัวนี้บี้ไปแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ อ่า โยชา ชา โย แผงคอนเดนเซอร์ก็ใส่ไปแล้วครับ มันใส่ยากเพราะตัวนี้ ก็มีตัวนี้เสริมมามันเลยทำให้การ ประกอบกับยากเพราะว่ามันจะเขายึดกับแผงผมเลยยึดให้ใหม่ นี่ยึดให้ใหม่ครับยึดให้ใหม่เลย เดี๋ยวจะยึดฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง ยึดยึดอยู่ตรงกลางอีกตัวหนึ่งเพราะจะไม่ให้มันโยกได้ นะครับ เนี่ยเขารถไปชนมาครับรถชนมา นี่เขา cable tie รัดมาเต็มเลยข้างล่าง เอา cable tie รัดไอ อินเตอร์ นี่ผมต้องมาจัดระเบียบให้ใหม่ จัดเข้าที่เข้าทางใหม่นะครับเนี่ย เรามาจัดเข้าที่เข้าทางใหม่ รถไปชนมาครับรถไปชนมา อ่า คอมแอร์ก็คอมเพรสเซอร์แอร์ถอดแล้วครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ถอดแล้วครับ คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่นี่ถอดมาพร้อมสายเลย เพราะว่า มันถอดข้างในมันถอดยากครับติด เกะกะขวางข้างใน โอ้ยก็มืดค่ำแล้วครับมืดค่ำแล้ว มืดค่ำแล้วครับมืดค่ำแล้ว มืดค่ำมืดค่ำแล้วครับ มืดค่ำแล้วครับ ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วครับ เห็นแต่ดวงเดือน มืดค่ำแล้วมืดค่ำแล้วครับ มืดค่ำมืดค่ำแล้วครับวันนี้ เราต้องเข้าบ้านกินข้าวก่อน ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วครับทุ่มกว่าแล้วเนี่ย ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ล้างให้แล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดีกว่าเดิมเยอะ ตอนมานี่ดำเคอะเลย ล้างได้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะถอดเปลี่ยน control valve แล้วก็เปลี่ยน ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่นะครับเทคมาแล้วก็ เหลืองอ๋อยแล้วครับเหลืองเหลืองออกแดงแล้วเนี่ย ไม่เหลืองธรรมดาจะออกแดงๆเลยหมดสภาพครับ น้ำมันคอมแบบนี้แบบแบบหมดสภาพครับ หมดสภาพหรือว่าหมดอายุ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับมันเก่าผมเทใส่ขวดไว้ ไว้ดูครับไว้ดู นี่คือน้ำมันหมดสภาพหมดอายุ เดี๋ยวถอดเปลี่ยน control valve ก่อน ไม่ต้องทำสองมือแล้วตอนนี้ ทำมือเดียวไม่ได้ ถอดเปลี่ยน control valve ก่อน โอเคครับ control valve แล้วครับนี่คือตัวเก่า
ก็มีกล้องนู้นอยู่
นี่คือ control valve เก่าเห็นแล้วสีชัดเจนแล้วมันเก่าอันนี้ตัวใหม่ นะครับตัวใหม่ สีชัดเจนแล้วว่าคือตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวใส่ในนี้ละ ใส่ตรงตูดคอมละ หยอดน้ำมันก่อนครับหยอดน้ำมันก่อน ต้องหยอดน้ำมัน แถว O-ring นี่ก่อนนะครับจะใส่ในนี้แล้วนะครับ จะหยอดน้ำมันก่อนหยอดน้ำมันแล้วครับหยอดน้ำมันแล้ว หยอดน้ำมันเพื่ออะไรเพื่อให้มัน เอ่อ ลื่นครับมันลื่นจะได้ลื่นเวลาใส่ มันจะลื่นจะได้ไม่เป็นสนิมแล้วก็ O-ring จะได้ไม่ไม่มีปัญหาด้วยครับ อ่าเดี๋ยวต้องกดลงไปให้ดีๆ ต้องหาอะไรช่วยมันแล้วล่ะช่วยกดแล้วล่ะครับ ก็ใส่ control valve ตัวใหม่เข้าไปแล้วครับ ตัวเก่าวางอยู่นู่น ตัวเก่าอยู่นู่นนี่ตัวใหม่ อ่าแฟลชอาจจะแสงอาจจะจ้าหน่อย ครับเดี๋ยวเติมน้ำมันคอมมาทีละ เติมน้ำมันคอมแล้วครับ ฝาก่อนปิดฝาก่อน มีอะไรสกปรกไหมไม่มีนะ โอ้น้ำมันคอมทะลักแล้วครับ มันคอมเติมน้ำมันคอมเรียบร้อยเติมอะไรเรียบร้อยก็พร้อมจะใส่คอมแล้วครับ ใส่หัวสายแล้วใส่หัวสายพร้อม พร้อมคอมเลยครับใส่คอมเพรสเซอร์แอร์เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วครับ อ่าใส่ผงใส่พางใส่เรียบร้อย เดี๋ยวไปใส่หัวสายข้างล่างก่อน จะถอดไดเออร์ ถอดไดเออร์ใส่หัวสาย วันนี้เราต้องทำให้เสร็จ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา สำหรับวันพรุ่งนี้อีก ถอดก่อนถอดก่อน